หก วิธีทำ To Do List หลายคนคงสงสัยครับ วันนี้มีแต่ศัพท์ภาษาอังกฤษว่า To Do List คืออะไร To Do List ก็คือแผนงานประจำวันนะครับ ว่าเราจะทำงานอะไร โดยมีวิธีการนะครับกับ หก วิธีหรือ หก เทคนิคในการทำ To Do List To Do List ก็คือการเขียนออกมานะครับ แล้วจะเขียนยังไงกับ หก วิธี หก เทคนิค ทำให้เรารู้ว่าในแต่ละวันเราจะทำงานอะไรแล้วทำให้มีประสิทธิภาพ แล้วก็ทำงานได้บรรลุครบนะครับ วันนี้แหละจะมาเล่าให้ฟังกันสำหรับการวิธี หก วิธีทำ To Do List ข้อแรกเลยครับ To Do List ก็บอกว่า list ที่จะทำงาน list ที่จะทำนะครับแปลตรงตัว เพราะฉะนั้นแล้วข้อแรกก็คือเราต้อง list งานที่จะทำออกมานะครับ เป็นข้อๆนะ ให้สั้นๆ กระชับเข้าใจง่ายสำหรับเรานะ list ออกมาให้หมดเลยนะ เลยข้อแรกก็คือทำให้ง่ายเข้าไว้นะ list เป็นข้อๆ สั้นๆ กระชับ ให้เราสามารถที่จะจดจำได้ บางคนก็บอกใช้กระดาษเล็กๆ ที่เขาเรียกว่า post-it นะครับ เขียนเอาไว้ จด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 เอาไว้นะครับ จะได้ดูเห็นพกสะดวก หรือจะเป็นสมุดเล่มเล็กๆก็ได้ เรียกว่า To Do List คือสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวันออกมา โดยอาจเขียนใช้กระดาษ post-it หรือจะเป็นกระดาษโน้ต หรือสมุดบันทึกอะไรก็ตามทีว่าวันนี้เราต้องทำอะไร นั่นคือ To Do List นะครับ ข้อแรก วิธีข้อที่สองครับ หรือวิธีที่สองก็คือ ต้องเขียนให้ชัดเจนนะว่าในสิ่งที่เราต้องการทำเนี่ย เราจะทำอะไรแค่ไหนนะ เช่น วันนี้เราจะเขียนบทความให้ได้จำนวน สาม บทความนะครับ ใช้เวลากี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะ ต้องมีความชัดเจน แล้วก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็ให้เห็นให้เข้าใจได้ง่ายแบบนี้นะครับ เขียนให้น้อยแต่เข้าใจ แล้วก็แสดงตัวเลขกำหนดจำนวนนะครับ กำหนดเวลาให้เสร็จภายในแต่ละวันนะ อันนี้ก็คือข้อที่สอง ระบุรายละเอียดสั้นๆ กระชับ เข้าใจง่ายนะครับ ข้อแรกก็คือ list หัวข้อออกมา ข้อสองคือกำหนดรายละเอียดนะครับว่างานนั้นคือทำอะไร มีความชัดเจนในตัวเลข เช่น เขียนบทความจำนวน สาม บทความให้เสร็จภายในกี่ชั่วโมง สาม ชั่วโมง ห้า ชั่วโมง ก็ว่ากันไปอะไรแบบนี้ พูดง่ายๆคืออ่ะผมให้เห็นง่ายๆคือเขียนบทความหนึ่งบทความให้เวลา สอง ชั่วโมงนะครับ เรื่องอะไรแบบนี้ อันนี้ก็คือการกำหนดรายละเอียดให้สั้นๆ ชัดเจน มีขอบเขตของเวลานะครับ แล้วก็จำนวนที่ชัดเจนแน่นอน สามารถอ่านแล้วเข้าใจง่ายๆแบบนี้ ข้อ สาม ครับ ต่อมาเมื่อเราเขียนงานออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ เราต้องลำดับความสำคัญของงาน การลำดับความสำคัญก็คือ priority งานไหนเร่งด่วนมากสุด แล้วก็มีความสำคัญมากสุดก็ต้องทำก่อนนะครับ พูดง่ายๆคือสำคัญแล้วก็เร่งด่วน ถือว่าเป็นภารกิจที่ด่วนที่สุด แล้วก็ทำส่งผลมากที่สุดนะครับ พูดง่ายๆคือสำคัญแล้วเร่งด่วน ก็ต้อง list เอามาไว้ก่อน หรือทำสัญลักษณ์เป็น A นะครับ B ก็คืองานสำคัญแต่ไม่ได้เร่งนะครับ ก็อยู่เป็น B นะครับ งานไม่สำคัญแต่เร่งด่วนก็เป็น C แล้วก็เป็น D dog คือไม่สำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนด้วยแบบนี้ เพราะฉะนั้นต้องแยก priority หรือลำดับความสำคัญของแต่ละ task ออกมา ว่าอันไหนเป็น A อันไหนเป็น B อันไหนเป็น C อันไหนเป็น D A ก็คือมีความสำคัญและเร่งด่วน B ก็คือมีความสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน C ก็คือไม่สำคัญแล้วแต่เร่งด่วนนะครับ D ก็คือไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนก็ต้องดูเอาว่าจะจัดอะไรเป็น A B C นะ มันอาจจะสลับกันก็ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการเลือกนะครับ เพราะฉะนั้นการเลือกทำงานก็ต้องเลือกที่มีความสำคัญและเร่งด่วนก่อน พูดง่ายๆงานสำคัญต้องมี Impact หรือส่งผลนะ แล้วเราต้องเราเป็นงานที่เร่งแบบนี้ก็เคยก็ต้องทำนะครับ ต่อมาครับ เราก็ต้องเมื่อเรา list ออกมาได้แล้ว To Do List เนี่ย เราก็ต้องมีการจัดด้วยนะว่างานไหนที่เราจะทำในช่วงเช้านะครับ หรืองานไหนให้ความสำคัญก่อน ก็คือข้อที่สี่ครับ ในช่วงเช้าเนี่ยเราต้องเลือกงานที่มี Impact เยอะๆ ส่งผลกระทบเยอะๆ แล้วก็เป็นงานที่เร่งด่วน พูดง่ายๆคืองานที่มีความสำคัญนั่นแหละ คืองานที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมายเอามาทำในช่วงเช้า ทำก่อนเลย ส่วนมากงานพวกนี้จะเป็นงานที่ยาก แล้วเราไม่อยากทำ แต่เราต้องมาทำก่อนในช่วงเช้า ให้ list แล้วทำ star ไว้เลย หนึ่ง สอง สาม ทำในช่วงเช้านั่นเองครับ อันนี้แหละข้อที่สี่ในการทำ To Do List ต่อมาครับ ข้อที่ห้าแล้ว ข้อที่ห้าเนี่ยก็คือเริ่มทำไปแต่ละงานนะครับ เมื่อเราวางความสำคัญ แล้วก็เลือกงานเช้างานบ่ายแล้ว คราวนี้เราก็ทำงานในแต่ละงานนะครับ ไปทีละงานตาม list ที่เราทำ เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็อาจจะวงกลมหรือขีดคาดว่าวันนี้เราทำงานนี้สำเร็จแล้วนะ แล้วเราก็จะได้โฟกัสงานต่อไป งานหนึ่ง งานสอง งานสาม ทำอย่างเป็นขั้นตอน เป็นระบบนะครับ ทำแบบต่อเนื่อง เป็นขั้นตอนไป แล้วก็เลือกงานว่างานไหนต้องเร่ง งานไหนต้องไม่เร่งนะครับ ทำต่อไปเรื่อยๆ เมื่อทำครบแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งที่หลายคนลืมก็คือการตรวจสอบนะครับว่างานเหล่านั้นเราได้ทำไปครบถ้วนแล้วหรือเปล่า ทบทวนว่าได้ตามเป้าหมายแล้วไหมนะ ในแต่ละเป้าหมาย แล้วงานอะไรยังตกหล่นอยู่ จะได้ทำให้ครบในทุกๆงานนั่นเองครับ อันนี้แหละก็เป็นวิธีการทำ To Do List แบบง่ายๆกับ หก เทคนิคทำ To Do List นะครับ ถ้าเกิดเราทำอย่างนี้ในทุกๆวันเขาบอกบางคนก็ทำก่อนนอนนะครับ แล้วก็จะได้ทิ้งสิ่งที่ต้องจำในแต่ละวันนะ ลงไปในกระดาษพรุ่งนี้ก็มาเปิดดูเป็น short note สั้นๆ มองปุ๊บก็เข้าใจปั๊บ เพราะฉะนั้นแล้วงานต่างๆก็คงจะไม่ลืมไม่หลงนะครับ ทำให้ทำงานได้อย่างดีมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลำดับความสำคัญในทุกๆวัน ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้ว งานสำคัญนะครับได้ทำก่อน ก็จะส่งผลต่อรายได้ ส่งผลต่อเป้าหมายที่เราอยากจะทำในทุกวัน แล้วก็จะทำให้เราบรรลุเป้าหมาย แล้วก็สำเร็จในทุกๆเรื่องที่เราได้ทำ To Do List ในทุกๆวันนะครับ แบบนี้แหละเขาเรียกว่า หก เทคนิคหรือ หก วิธีในการทำ To Do List นั่นเองแหละครับ